ทุกคนวันนี้เรามากินอาหารเวียดนาม มีเฝอ ก็อาหารลาวแหล้วเนาะ เฝอกับข้าวปุ้นน้ำงัวนะทุกคน อันนี้เฝอ
J
แล้วก็ผัก
K
มีเมนูกาแฟด้วย ขอดูแป๊บหนึ่งนะป๊าป๊า เราสั่งไปกาแฟดำเย็นนะทุกคน สาวพันนี่
R
ของป๊าป๊าเป็นข้าวปุ้นน้ำงัว เนี่ย กินอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน มีเมนูข้างหลังเห็นไหมทุกคน ร้านสวยอยู่นะ อันนี้คือกาแฟดำเย็น ปากซันจ้า เชียมจนมาก เอากิน <laughs> ไอ้คนทำเป็นผู้ชาย
มันคือ คาเฟ่เดน
อันนี้คือเส้นเฝอทุกคน มันจะเป็นแบนๆ เออ หอมๆแบนๆ แต่ของป๊าป๊าเป็นเส้นข้าวปุ้น ขอดูหน่อย เส้นข้าวปุ้นก็เป็นเส้นกลมๆ เป็นข้าวปุ้น อย่าบอกนะว่าปวดฟัน <laughs> น่ากินมาก ทุกคนเขาจะต้องบีบมะนาวใส่ด้วยนะจ๊ะ ผักแบบเยอะมากเลยอะ
J B <laughs> I think something like that.
ป๊าป๊าอันนี้ดิช็อปชื่อว่าอะไร บิงซูเหรอ
Uh, Ming Sui.
<laughs> บิงสวยว่ะซ่า
Dang.
ก็ซื้อจังสิเนาะนี่สวยแบบใดเนาะทุกคนมีร้านไอศครีมเขาขายไอศครีมด้วย แล้วก็ชาไข่มุก เครื่องดื่ม แล้วก็มีกาแฟนะคะ อันนี้ก็คืออเมริกาโน่ป๊าป๊าอ่านว่าบิงสวยว่ะซ่า
Ming Sui.
สวยก็คือ bad นะอ้วน in ไทยอ่ะ
Really?
เออ แต่ไม่รู้ว่า in English แบบไหน ถ้าบิงซูก็จะว่าเขาขายอันนี้ด้วยทุกคน ขายไอ้ขนมกรุบกรุบกริบกริบจากจีน อืมเมล็ดทานตะวันอยู่นี่ก็เยอะเยอะ
แสดงว่าบิงซวยเป็นชื่อจีนบ่
เออ น่าจะสวย บิงสวย ถ้าอ่านไทยนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขายมาม่าด้วยนะ มาม่าคัพ อืม เนี่ยทุกคนมี Wi-Fi ให้ อยู่ตรงข้ามถนนเลย นี่ถนนติดถนนใหญ่เลยทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงแรมนะคะ ตรงนี้เราได้ชื่อโรงแรมสุนันทานะทุกคน ก็ดีอยู่นะคะ มีกว้างใหญ่ไพศาลที่จอดรถเยอะมากทุกคน
มีไนท์คลับด้วยบ่
มีไนท์คลับด้วยเหรอเออ
อืม
ตอนนี้เราก็มาเอาของทุกคน แล้วก็เดินไปฝั่งนู้นนะจ๊ะ
แล้วไปไนท์คลับ
โอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องพักแล้วนะคะ ห้องนี้คือโรงแรมสุนันทาเนาะ อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ถ้าเป็นเตียงเดี่ยวนะทุกคน ก็มีทีวี มีตู้เย็นน้อยนะ มีไดร์เป่าผม ห้องสวยอยู่นะทุกคน แล้วก็มีห้องน้ำก็โอเค มีเตียงให้ดูเตียง เป็นเตียงใหญ่นะคะ มีพัดลม มีแอร์ค่ะ มีแอร์กรีน ข้างนอกก็โอเคค่ะ มี มีที่ล็อกอะไรเรียบร้อยนะทุกคน ก็ดูหนาแน่นแข็งขันดีทุกคน โอเค แล้วก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ปากซัน ใครมาปากซันมาเลยนะ ทุกคนเรามากินข้าวที่ร้านอาหารด็อกเตอร์นะจ๊ะ มีข้าวมันไก่แซ่บอาหารตามสั่งทุกคนเราสั่งคะน้าหมูกรอบไป แต่ว่าที่นี่เขาไม่ได้เรียกคะน้าเขาเรียกว่าอะไร กาดน้าเหรอ
อืม yeah
เขาเรียกกาดน้าเนาะ
กานา
เออ ก็คือคะน้าหมูกรอบแล้วก็เอาไข่ดาวด้วย นี่ น่าจะประมาณ ห้าสิบห้าพัน คะน้าข้าวผัดกาดน้าหมูกรอบเออ ห้าสิบห้าพัน ไข่ดาวเนี่ย ไข่ดาวเนี่ย สิบพัน เพิ่มสิบพันเออโอเค อยู่ในปั๊มเหมือนเดิมทุกคน น้องชานมคนสวย แล้วเราก็จะไปกิน coffee ที่เดิม ร้านกับร้านไอ
ติงเชีย
บิงเชียไม่ใช่บิงสวย <laughs> ทุกคนอันนี้คือกาดน้ำหมูกรอบนะจ๊ะ มันได้เยอะมากเลยจ้า ได้มีน้ำซุปด้วย น้ำซุปนี้มันต้องเป็นของนางอ้วนแน่นอน ไปทุกคนอันนี้คือตลาดปากซันนะ เรากำลังเดินเข้ามา
บขสด้วย
อืม เขาไม่เรียกบขส
คิวโล
เออ ประเทศลาวเขาจะเรียกว่าคิวรถนะทุกคน คิวรถไปเวียงจันทน์ไปปากกระดิ่ง ตรงนี้คือคิวรถทุกคนนี่ไงเวียงจันทน์ปากซัน
ไปปากกระดิ่งบ่
ไปปากกระดิ่งด้วย เออ ปากกระดิ่งก็ลงใต้นะทุกคน เวียงจันทน์ก็ขึ้นเหนือ มาดูชุดสวยสิ ชุดสวยกวินอะ ทุกคนขายผลไม้ อยากได้ลองกองที่มันแบบเกือบจะเน่าแล้วอะ ลองกองแบบ almost เน่าอะมันจะอร่อยมากนะ <laughs> ไประวังรถมาทางนี้ ขอถามแน่ มีมีตลาดทางฝั่งพุ่นบ่ ตลาดของกินสุกมีบ่ อ๋อ โอเคจ้ะขอบใจเด้อ อ๋อ ซื้อข้าวจี่ <laughs> ป๊าป๊าเพให้หน่อย เอาข้าวจี่แน่ ข้าวจี่ปากซัน เอาสองไม้จ้า อืมโดย เอาตัวเผ็ด อ๋อ มีเผ็ดกับไม่เผ็ด อันตลาดมีไปทางนี้อีกบ่จ๊ะ ตลาดของกินสุก
บ่มีมีแต่อยู่อยู่นอก
มีแต่อยู่นอก อ๋อ หม้องหม้องนี้หมดแค่นี้แม่นบ่ ไปป๊าป๊าถือมาก่อน เอาอีกไหม เอาอันนี้ล่ะ มังคุดอ่ะ
หมวกเด็กยังไง
จะขึ้นไปดูเสื้อผ้าข้างบนปะ อุ้ยต้นอันนี้มีคนเขาเอาไปกินตั้งเยอะ
ไม่คือหยัง
ไม่รู้เหมือนกันเห็นยูทูบเบอร์เขา eat it with ส้มตำ แต่ว่ามันไม่ no taste
มันดิบ
ใช่ อยู่ต้องพิวนิดนึง มันเหมือนผักคะน้าแหละ ที่แบบคันชิง เอ๊ะตรงนี้เขาขายเสื้อผ้าอยู่ข้างในอ่ะ ป๊าป๊าอยากได้อะไรไหม เฮ้ย นี่ไงมัน ดูทุกคน ดอกไอ้จ่อยป๊าป๊าถือไว้ มันขายจังใดตะ อ๋อ อ๋อ มันยังบ่ฮ้อนเลย สุกแล้วเหรอ เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมาใหม่อ่ะโอเค เดี๋ยวค่อยมาเอา มันเย็น มันเย็นอยู่ <laughs> อุ้ยกล่องข้าวน่ารักมากเลยอ่ะอ้วน ทุกคนดูน่ารักไหม อืมไป
แคบหมูแปลว่ายังไงเป็นภาษาลาว
ไม่รู้
เขียบหมู
เคียบหมูเหรอ ไป ป๊าป๊ามีคอปบอลด้วย คอป ไปดูซิมีทอมมี่หรือเปล่า แต่ว่า normally ทอมมี่ที่ลาวเนี่ยนะเยอะนะ เนอะ ชุดสวย เดินได้ไหมน่ะ แค่นั้นน่ะ ใหญ่มากทุกคนแต่ก็ยังว่างอยู่ คิวรถ โซนนี้เป็นโซนร้านทองแล้วทุกคนมีประมาณหนึ่งร้อยล้านนี่แหละ <laughs> ใครเป็นลูกค้าฮึทุกคน ไปเราจะไปทางนี้แหละ มีอะไรไหม ไม่มีอะไร ตลาดปากซันจ้า ไป ซื้อลองกองก่อน เอานี้ดีกว่านู่นตรงนู้น นี่เอานี้ เอาบักอันนี้หน่อย โลละสามสิบพันบ่ เลย เลือกได้บอ โอเค ให้เราเลือกเลย <laughs> เอาที่มันฟออย่าเอาลูกเล็ก not small big one ที่มันฟอ เออ เออแบบนั้นแหละ
Yeah.
หวาน เออ นี่ อันนี้อ่ะ ถึงยังโลนึงอ่ะ
No.
เออ พอแล้ว อันนี้ เกินไหมนี่ <laughs> ถ้าเกินไอจะจ่ายช่วย
นี่ถึงโลบ่ อันนี้ถึงหนึ่งโลบ่
โลเดียว พอดีเหรอ โอเค